ครับ สำหรับลูกหนี้ กยศ. นะครับเด้อ ทางรัฐบาลครับ รัฐบาลเดินหน้าซอยเหลือนะครับนะ ซอยเหลือเต็มที่เลยเด้นะครับนะ ซอยเหลือนี่บ่แม่นว่าอันยกหนี้ให้เด้ บ่แม่นเด้พี่น้อง มีหนี้นี่จั่งใดก็ต้องใช้ครับนะ มีหนี้จั่งใดก็ต้องใช้ อันซอยเหลือก็คือนะครับ เพิ่นจัดมหกรรมแก้หนี้ครับนะ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ครับนะ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะครับนะ มีผู้มาเข้าโครงการปรับโครงสร้างตัวนี้นะครับ 60,000 กว่ารายแล้วนะครับนะ 60,000 กว่ารายแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกหลายนะครับ ที่ยังบ่สนใจหรืออาจสิสนใจอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันว่างมาปรับโครงสร้างหนี้นะครับ อันนี้ทางโฆษกรัฐบาลเพิ่นว่ารัฐบาลนี่โดยทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่า กยศ. อันนี้เฉพาะหนี้ กยศ. โดยเฉพาะเลยพี่น้องนะครับนะ ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพครับ และกรมบังคับคดี ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ เดินหน้าลงพื้นที่ครับ ทำสัญญา เฮ็ดสัญญาใหม่ ปรับโครงสร้างหนี้กับผู้กู้ยืม อันนี้ในเดือนกรกฎานี่ 23 จังหวัดครับ มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมนะครับ ทางกองทุนครับ เพิ่นสิลงพื้นที่เพื่อเฮ็ดสัญญา ปรับโครงสร้างหนี้นะ กับผู้ที่กู้ยืมครับ หลากหลายจังหวัดครับนะ เอาแถวๆ บ้านเฮาแหละกันนะครับเนาะ เพื่อบางคนอาจสิเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นนะครับนะ หรือว่าจังหวัดอำนาจเจริญเฮาบ่ว่างก็สามารถไปได้ใกล้ๆ อำนาจเจริญเฮาครับ วันที่ 24 นะครับเด้อ สำหรับผู้ที่เป็นหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาครับ 24 กรกฎาคมวันพุธหน้านะครับนะ วันพุธหน้าครับ 24 กรกฎาคม 2567 อยู่ที่ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานอำนาจเจริญนะครับเนี่ย ตรงข้ามศาลากลางเฮานะครับนะ ผู้ใดเป็นหนี้ กยศ. นะครับเด้อนะครับ มาคุยกันนะครับ มานั่งคุยกันว่า เป็นจั่งใดแน่ หนี้คือบ่ได้ใช้ หรือว่าอยากใช้อยู่แต่บ่มี หรือยังบ่กล้ามาคุย หรือจั่งใดนะครับ มานั่งคุยกันให้มันแล้วนะครับนะ นะครับ เกี่ยวกับผู้ที่เป็นหนี้ กยศ. นะครับ อันนี้หนี้ กยศ. ล้วนๆ นะครับเด้อ หนี้อื่นบ่เกี่ยวนะครับ เฉพาะหนี้ กยศ. นะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นก็มีการเว้าจา มีการคุยกันหลายรอบเลยละนะครับนะ บางคนก็มาคุย บางคนก็เซยนะครับนะ หาลางเทื่อก็ผู้ละยากผู้เฒ่าอะละนะ บางคนก็ โอ้ย บ่ต้องไปเสียดอกอีพ่ออีแม่ นั่นแหละ อีพ่ออีแม่ก็ย้านลูกย้านเต้า ติดคุกติดตารางเนาะ มีหนังสือว่ามาจากบังคับคดีเนี่ย มีจากอันนั้นจากนี้เนี่ยนะครับ ย้านซั่นตั๊วนะครับนะ นะครับ แต่ถ้าเฮาปิดหนี้ไว้ก่อนครับ ปิดหนี้ได้นะครับนะ เขาก็สิมีส่วนลด บ่ว่าแต่เป็นค่าปรับ บ่ว่าแต่เป็นค่าดอกเบี้ยนะครับนะ หรือเบิ่งกำหนดการก็ได้เด้อครับเด้อ ปกติของเฮานี่ 24 แต่ว่าบางคนอาจสิอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย บางคนอาจสิไปเฮ็ดงานทางอื่นครับ อยากสิไปปรับทางอื่นก็ได้ครับ ไปเบิ่งที่เว็บไซต์ของ กยศ. เด้อครับ www.studentloan.or.th นะครับ ซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้นะครับนะ การปรับโครงสร้างหนี้สิส่งผลให้ผู้กู้นะ ผู้กู้สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกตินะครับนะ สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ รวมไปฮอดครับ ลดกระบวนการดำเนินคดี ลดกระบวนการบังคับคดี เฮ็ดให้มีเงินหมุนเวียนครับ เพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาครับ ให้กับนักเรียนนักศึกษารุ่นน้องๆ รุ่นต่อไปนะครับนะ อันนี้ก็มานั่งคุยกันเด้อครับเด้อ มานั่งคุยกันให้มันแล้วนะครับนะ สิจ่ายเพิ่ม สิจ่ายเป็นรายเดือน สิจ่ายเป็นรายปี หรือจั่งใด หรือสิลดลง ขอจ่ายลดลงจั่งใด มานั่งคุยกันซะก่อนอันดับแรกนะครับนะ นั่งคุยกันซะก่อนอันดับแรก ให้มันตกสะเก็ด ให้มันรู้เรื่องว่า ถ้าอยู่ๆ อยากแต่ว่าให้เขาลด อยากแต่ให้เขาลด แต่เจ้าของบ่มานั่งคุย อันนี้มันบ่ได้เด้พี่น้องนะครับ อันดับแรกต้องมานั่งคุยกันก่อนนะครับ ว่าสิเอาจั่งใดนะครับ เฮ็ดส่ำนี้ได้บ่ จ่ายส่ำนี้ไหวบ่ หรือจั่งใดนะครับ ต้องมานั่งคุยกันก่อนอันดับแรก บ่คุยกันจั่งใดก็บ่รู้เรื่องนะครับ ต้องนั่งคุยกันนะครับนะ เพื่อทำความเข้าใจในหลากหลายเรื่องราวนะครับนะ บ่แม่นว่าเขาอันซอยปานนี้แล้วก็ยังเสย ก็ยังอันนี้อยู่ อันนี้ก็บ่แม่นนะครับนะ มาคุยกันให้มันแล้วนะครับเด้อนะครับ บ่แม่นมื้อนี้ อีกเรื่องหนึ่งครับ